กราบสวัสดีทุกท่านเนี่ยนะครับอยู่ผมคนเดิมนะครับ BlueDiamond KO ซึ่งนี้จะมาเล่นเกม Mini World กันนะครับมา ซึ่งตอนนี้ใช้แอปอัดคลิปใหม่นะครับ ชื่อว่า Game Caster นะ เนื่องจากว่าเออไอแอปอัดคลิป Bandicam เนี่ยนะครับมันอัดมันกลับมาอัดไม่เกินสิบนาทีอีกแล้วนะครับ ผมก็เลยมาใช้แอปใหม่นะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Mini World ในประจนภัยนะครับมา อ่าครับผม มาจะเล่นเกมสุดคิดถึงกันนะครับเอาแป๊บนึง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาออกไงวะ เอาทิปออก แป๊บ โอเค ซี แอล โอเค ทีนี้เราก็จะตัดไม้นะครับ เกมนี้แบบไมค์คราฟนะคือต้องตัดไม้นะ ผมมาเกิดโลกไหนยังไม่รู้เลย มีคมสักสามอันเพื่อที่จะทำ pickaxe มีคม โอ้ตรงนั้นเพียบเลย เออ มีฝ้ายด้วย นะครับ แต่ว่าไม่รู้มันเป็นฝ้ายจริงเปล่า แต่ผมชอบเรียกว่า cotton นะ เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษไง ซี ฝ้ายอันสุดท้าย ถ้าเกิดเราได้ฝ้ายอีกอันนึงก็จะสามารถทำเตียงได้แล้วเราก็ มันเตียงจะไม่ทำให้เรา checkpoint นะ แต่ว่าจะทำให้เราแก้แก้เหนื่อยได้ แล้วก็สามารถที่จะนอนข้ามคืนได้นะครับ
Oh my god!
ไฟเอ้ย ตรงนั้นมีไฟอีกอยู่ โอเค เสร็จฉันแหละจะลงเก็บไว้กินด้วย หรือเก็บไว้ปลูกก็ได้นะ ตามความชอบ เวลาหยิบของด้วย เออ หยิบของด้วยอีแบบ เขาเรียกว่าวงล้อ โอ้ทำไมรู้สึกพานี้กูลิ้นพันชิบหายเลย เออ เวลาเราแบบจะเลื่อนหยิบของด้วยเมาส์อะไรเงี้ยมันลำบากนะ กดตัวเลขก็รู้สึกมันดีกว่าเยอะ แต่คิดว่ามันจะนั่น มันจะรู้สึกแปลกๆอะ ตอนคืนแล้วนะครับ เฮ้ย เราปักท็อตไว้ที่บ้านเราก่อน มอนจะได้ไม่เกิด monster จะได้ไม่เกิด ขุดหินนะครับตรงนี้ ได้แล้วนะครับ โอเค แบบนี้สินะที่ฉันต้องการ ทีนี้นะครับ เราอยากจะนอนข้ามคืนนะ อ่า เพื่อที่จะดำรงอยู่ วันนี้ คลิปนี้อาจจะนอน อาจจะเอาชีวิตรอดประมาณสักสองวันกันนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งมัน เออ ใช้เวลานานค่อนข้างที่จะนานอยู่นะ เออ ก็ต้องเห็นใจด้วยนะครับ วันหนึ่งมันก็ใช้เวลานาน เอ๊บ เดี๋ยวขุดตรงนี้ได้ไหม ผมไปขุดแร่บลอนมาแล้วอะ ผมจะเรียกว่าแร่บลอนนะ ให้ไปเก็บถ่าน นะครับ โอเคนะก็กลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเค ทีนี้เออเราจะเผา เออแร่บรอนซ์กันนะครับ สามก้อนนะ ครับ เยี่ยม นี่นะครับบ้านเรายังเป็นหลังน้อยๆเลยผมจะขยายบ้านสักนิดนึงนะครับจะได้น่าอยู่ขึ้นนะ อ่า ทีนี้ทำเตาเผานะครับเตาเผาเออแร่ทองแดง ไม่รู้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเรียกว่าแร่บรอนซ์เดี๋ยวผมจะเรียกว่าแร่ทองแดงเอาเป็นว่าผมจะเรียกแร่นี้ว่าแร่บรอนซ์กันไอ้แร่ copper อะไรเนี่ย จริงๆมันแปลว่าทองแดงนะแต่ผมเรียกติดปากไปแล้วว่าแร่บรอนซ์ พวกสัตว์ประหลาด เออ ตัวตัวอะไรตีว่าเมื่อกี้นี้ ต้องเป็นพวกมอนแถวๆนี้แน่เลย โอเคแถวนี้เริ่มเอ้ยแต่อย่างไรก็คุ้มค่าได้ได้เจอแร่บรอนซ์สักอันหนึ่งก็ยังดี ดูเสียงดิ มีต้นอ้อยด้วยโอเคผมเก็บต้นอ้อยก่อนเผื่อในยามจำเป็น มีแอคเราใกล้พังแล้วอะ โอเค ขุดถ่านนะครับ เผื่อต้องใช้ แร่บรอนเออแร่บรอนอยู่ไหนจ๊ะ ควรจะกลับบ้าน ควรจะกลับบ้านอย่าง อย่างเดียว โอ้มีไดโนเสาร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ บ้านผมอยู่แถวไหนวะ แถวนี้แน่นอนครับ ไม่ โอ๊ย ขอกินอาหารก่อน เอ้ยเจอแร่บอล อันที่สองไม่ใช่อันที่สองอันที่ห้า ต้องหาอีกชิ้นหนึ่งให้ได้อ่ะ ดูจากลักษณะทางกายภาพแล้ว ภูเขาตรงนี้แหละ ใช่เหรอวะ หรือว่าผมมั่ววะ นี่คือภูเขาบ้านของฉันใช่ไหม ผมคิดว่าภูเขาลูกเนี้ย มีแต่ภูเขาลูกเดียวอะ เอ้ยเนี่ยบ้านผมนะผมไม่เคยเดาผิด เอาที่อุดบ้านก่อน พยายามที่เราจะเอาไว้แบบป้องกัน monster วางปั๊บอ่ะ ทีนี้ก็จะทำการเผาแร่บอลอีกนะอ่าก็อาจจะแร่บอลสามอันนี้มาก็ถ้าเกิดใครอยากที่จะโหลดเกม Mini World บนคอมนะครับก็สามารถที่จะโหลดบน Steam หรือว่า BlueStacks ได้นะครับหรือว่า Play Store ก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดเล่นบน Android หรือโทรศัพท์อะไรก็ตามนะครับก็สามารถที่จะโหลดบน Play Store ได้นะโอเคครับก็สำหรับนี้BlueDiamond KO ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ข้างหน้าสวัสดีครับผมเย้บายพิว